สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นปืน เอ็ม โฟร์ ให้ดูนะครับ ซึ่งปืน เอ็ม โฟร์ ก็มีคนขอมาเยอะมากนะครับ ให้ผมเล่นให้ดูหน่อยนะครับผม วันนี้ผมจัดให้นะครับผม ของแต่งปืน เอ็ม โฟร์ ของผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้ก็ใครจะแต่งตามผมก็ได้นะครับ หรือจะไม่แต่งตามผมก็ได้นะ เอาแต่งตามที่เราชอบแล้วที่เราถนัดเท่านั้นนะครับผม คอมเพนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กระบอกปืนนะครับผมจะใช้เป็นคอมคอมลดแรง recoil นะ ใครจะใช้แบบไหนก็ลองปรับดูนะ ส่วนลำกล้องนะครับ ผมจะใช้เป็นลำกล้อง เอ็ม เค หนึ่งหก นะครับ สิบสามจุดห้า นะ แล้วก็ด้ามจับนะครับ ผมจะเป็นด้ามจับแนวตั้งเพิ่มความยาวนะครับ แต่อันนี้มันก็จะลดความเร็วในการเล็งลงนะ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะ เผื่อใครชอบแบบไหนนะครับ ส่วน scope นะครับ ผมมาใช้เป็นศูนย์เล็ง Red Dot ที ทู นะครับผม ท้ายปืนนะครับ ผมจะไปใช้เป็นท้ายปืน ซี คิว อาร์ นะ แมกกาซีนครับ ผมใช้เป็นแมกกาซีน สี่สิบ นะครับ มันก็จะมี ห้าสิบ หกสิบ นะ แล้วแต่เรานะว่าเราใช้กระสุนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรายิ่งใช้เยอะความคล่องตัวก็จะยิ่งน้อยลงนะครับ เนี่ยผมใช้แบบนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสอง นะ ความคล่องตัวนะครับ หลักๆผมก็จะแต่งประมาณนี้นะ จริงๆการแต่งปืนเนี่ยก็อยู่ที่เราถนัดนะครับ บางคนอาจจะแต่งปืนให้นิ่ง แต่พอเราเอาไปเล่นน่ะ เราไม่ถนัดกับความนิ่งใช่ไหม เราจะชอบแบบให้มันแบบส่ายๆดีๆนิดนึง ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องปรับแต่งเอานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับ โดดมาตอนนี้ก็ต้องหาเงินอันดับแรกนะครับ เพื่อที่เราจะได้ซื้อโหลดเอานะ อุ๊ย มีคนด้วย เพื่อนเราน่าจะไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มหาตังค์แป๊บ ไม่มีตังค์ โอ้โห กล่องไม่มีเลยตรงนี้ เมืองร้างไหมเนี่ย กล่องไม่มีสักกล่อง มีกล่องเดียว <laughs> ทำไมมันจะเกลือขนาดนี้ครับ จริงๆมันสุ่ม สุ่มเกิดนะ พวกกล่องพวกเนี้ย บางรอบลงมานี่กล่องเยอะมาก บางรอบก็น้อยนะ ไป เดี๋ยวเราไปตรงนี้อ่ะ อุ๊ย นี่ไง นี่ไง อืม อืม เรียบร้อย หนึ่งนัดพอในการลาดครับ แต่จริงๆสำหรับผมนะ ผมว่าคิดว่าปืน เอ็ม โฟร์ มัน ผมยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมาะกับการที่เราจะเล่นใกล้ๆนะ มันเหมาะกับการที่เราเล่นกลางๆนะครับ แต่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมไวไง คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อีกอย่าง damage มันก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้นะครับผม แต่อยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ กับการเล่น เอ็ม โฟร์ นะ เพราะว่าการขึ้น scope อะไรพวกนี้มันช้ามากนะครับ ถ้าเราเอาไปแบบ อ่า เอาไปยัดไปอะไรพวกเนี้ย เราอาจจะแพ้ปืนอื่นได้นะครับ เพราะการลั่นกันอะไรพวกนี้นะ ขึ้น scope พวกนี้นะ มันจะช้ามากนะ แต่ถ้าเราได้ยิง ถ้าเราได้ขึ้นสโคปอะไรยิงก่อนอะ เราก็อาจจะชนะนะครับ แต่ถ้าไปเจอแบบ ฉุกละหุดอะไรประมาณนี้ ฝั่งตรงข้ามชักปืนขึ้นมาก่อน เราโอกาสแพ้สูงนะ แต่เดี๋ยวเราไป ล่าคนดีกว่า ไม่มีเงินซื้อ airdrop ตอนนี้ ผมได้ซื้อกระสุนมาหรือยังเนี่ย หรือว่ายังอะ วิ่งไปฮะ อุ้ย เจ็บ เออ บางทีเรากระโดดใช่ไหม แล้วมันชอบไม่มีร่มให้กด <laughs> ตกมาเสียเกาะ เสียเกาะฟรีเลย มันเหมือนกับว่าเราอยู่ใกล้ๆขอบหินน่ะ แต่จริงๆผมคิดว่าผมโดดห่างขอบหินแล้วนะ แต่มันก็ไม่ขึ้นนะ งงเหมือนกัน บางที อุ๊ย มีคน มีคน อยู่ตรงไหนอะ ข้างล่าง อุ๊ย ขึ้นมาแล้ว ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมานี่ ไอ้หนุ่ม หัวแตกนะ ไอ้หนุ่ม อุ๊ย อุ๊ย กดผิด กดผิด อุ๊ย อุ๊ย ไม่โดน <laughs> เกือบยิงไม่โดน ตัวเดียว ตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียว อุ้ย มีกระสุนอยู่ ผมวิ่งมาพร้อมยัดเลยเมื่อกี้ หน้าตั้งมาเลยฮะ อันนี้ผมเอาสโคปไม่ไกลนะครับ ก็อยู่แบบไม่ใกล้มากนะ ผมชอบเล่นเกมเร็วก็แบบไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยชอบใช้สโคปไกลเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆเป็นปืนที่ควรเล่นระยะกลางๆ เอ็ม โฟร์ นะ เอาจริงๆนะครับ ใครที่มันเป็นปืนเล่นง่ายอ่ะ เอาจริงๆ เอ็ม โฟร์ อ่ะ ว่ามันนิ่งอะไรพวกนี้นะ ใครที่ฝึกเล่นก็ลองฝึกเล่นดูนะครับกับ เอ็ม โฟร์ อุ๊ย กระโดดมาแบบนี้ หัวแตกไหม อื้อหือ เรียบร้อย อยู่ดีก็กระโดดมาหา โหลดเอา โหลดเอา โอเค อ่ะ ทุกคนไม่ค่อยเห็นผมเล่น เอ็ม โฟร์ อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ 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 โอ้ย ใจเย็น โหย ไม่ยิงผม เฮ้ย ตรงนู้นมีตัวหนึ่ง อุ้ย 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 เจ็บ เจ็บดี เจ็บดี อุ้ย มีคนมา ผมแห้งแน่เลย เดี๋ยวทรงละ เฮ้ย ยิงไม่ออก โอ้โห โอ้โห ผมกดปุ่มยิงไม่โดน ยิงไม่ออกเมื่อกี้ <laughs> แห้งเลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องมาแก้แค้นมัน อุ้ย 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 เจ็บนะ เจ็บนะ โห เมื่อกี้ผมเล็งแล้ว เห็นไหมทุกคน เล็งแล้วผมกดปุ่มยิงไม่ออก หรือผมกดปุ่มยิงไม่โดนไม่รู้ น่าจะเป็นที่กดปุ่มยิงไม่โดนมากกว่านะ ตายเลยฮะ กลายเป็นเรายิงช้าไหม จังหวะที่เราถ้าเรายิงช้า พอโดนคนอื่นยิงก่อนอะ โอกาสแพ้สูงไง แต่ถ้าเป็นพวกปืนอื่นก็ โอกาสสู้ก็สู้กลับก็ได้นะ แต่ส่วนมากผมเอาจริงผมเป็นคนที่ถนัดสกามากกว่า ถึง เอ เค จะบัฟมายังไงผมก็คิดว่าสกายก็ยังเข้ามือกว่านะครับ แต่ เอ เค ก็ ก็แรงอะ แต่มันลั่นช้านะครับ เดี๋ยวเรา วิ่งจากตรงนี้ไปเลย มันอยู่แถวนี้ ตรงไหนเอ่ย น่าจะเพิ่งร่อนมาแน่เลย โอ้ยนี่ไงเต็มเลย อุ้ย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 เจ็บเจ็บเรียบร้อยหนึ่งตัว สองตัวไหม สองตัวไหม อุ้ย โอ้โห มันกัน มันกันได้อะ ตามก่อน เดี๋ยวมันชุบ โอ้ ตรงนู้นมัน อ๋อ ตรงนู้นมันยังไม่ได้น็อกนี่หว่า เรายิงน็อกไปตัวเดียว ไป ลุยต่อฮะ อ๋อ มันจะหนีเหรอ ไอตัวนั้น นี่แน่ เรียบร้อย เดี๋ยววิ่งทางนี้แล้วกันนะ มีคนปะ วิ่งไปเดี๋ยวเจอตอนี่งานงอกเลยนะ <laughs> อุ้ยตรงนี้ โอ้เราฆ่าไปได้แค่สี่ตัวเอง หัวแตก ขอยิงหน่อย ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยฮะ อันนี้รู้สึกเป็นสโคปคูณสองมั้ง สโคปนี้ไม่ไม่ถนัดนะ พอดีมัน มันน่าจะเปลี่ยนไม่ติดนะครับ ดักทีละช่องกัน ป้อง ช่องซ้าย เรียบร้อยฮะ หัวแตก หัวแตก อุ้ยมันชุบ มันชุบ เพื่อนน่าจะเคลียร์ได้หมดนะ สโคปเนี่ย เอาที่เราถนัดนะครับ อย่า ใช้ตามผมนะ บางทีใช้ตามผมแล้วไม่ถนัดมันจะ เล่นไม่ได้นะครับ แต่ผมชอบเล่นแบบวิ่งยิงวิ่งใส่ประมาณนี้ไง แล้วก็แห้งเร็วด้วย <laughs> อุ๊ยอุ๊ยเรียบร้อยอะ ข้างหน้ามีคนนะ อยู่ตรงโหลดเอาท์เหรอ ไปลุยฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยเจ็บนะ เจ็บนะ เรียบร้อย ยิงหมดครับตอนนี้ มีใครให้ยิงยิงหมด เจออีกปะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง วิ่งมานี่ กระโดดยิง โป๊ะ ชูช้า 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 อื้อหือ อื้อหือ น็อกดิ น็อกดิ อื้อหือ น็อกแม็กกระสุนหมด กระสุนน้อยฮะ สี่สิบนัดเอง ถ้าเป็น ถ้าเป็นพวกสกาเนี่ย ผม ผมคิดว่ามันน็อกกันนะ สกา เอ เค เนี่ย ก็อย่างว่ามันโดน nerf มานะครับ มันก็ทำให้ดูแบบ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ สกาก็เหมือนกัน โดน nerf เหมือนกัน nerf ทับ อ่า nerf ทั้ง damage หัว แล้วก็ อ่า ความนิ่งด้วยนะครับ ความคล่องตัว เอ้ย ไม่ใช่คล่องตัวดิ ลดแรงถีบอะ ลดไปตั้งสอง เหลือยี่สิบ คือไม่ ไม่นิ่งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ดีดเลย ม้าตัวเดียว ไม่ใช่ม้าสองตัวนะ ดีดแค่ม้าตัวเดียวนะครับ อุ๊ย อุ๊ย ลูกซอง โอ้โห วิ่งมา เจอลูกซองเต็มๆ โห มันดักแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวก่อนเถอะ เมื่อกี้ผมวิ่งเข้าไปหาลูกกระสุนด้วยแหละ ถ้าผมอยู่ตรงท้ายบันไดเมื่อกี้ น่าจะรอดอยู่เพราะว่า damage มันน่าจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ น่าจะยิงสู้ได้อยู่ ผมวิ่งขึ้นไปไง แตกเลย มานี่สิ มานี่สิ ยิงเราเหรอ ปุ้งปัง ปุ้งปัง ปัง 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 อาร์ พี จี อาร์ พี จี ยิง อุ้ย น็อกคู่เลยเหรอ น็อก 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 เรียบร้อย สวย มานี่ มานี่ น็อกดิ โอ้โห สุดยอด จังหวะนี้ อุ้ย มีคนถ่ายรูปอ่ะ เห็นไหม ฝั่งนู้นมีคนถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาร์ พี จี ยิงฮะ บ้อง โดนไหม ไม่โดน มันยิงไงให้โดนนะ แทนที่จะยิงขอบประตูก็น่าจะ ดาเมจน่าจะโดนเนาะ แบบ ถ้าอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณเนี้ย อุ๊ย ข้างหลังมา ข้างหลังมา แน่ จะเข้าหลังอย่างเดียวเลยนะ โบ๊ะเรียบร้อยไม่น็อก โห น็อกคาล่มเลย อดฆ่าครับ มีอีกไหม คือตอนนี้ยิงไปเรื่อยแล้วผมเนี่ย แต่ยิงใช้ประมาณคูณสามก็น่ากำลังพอดีนะ แต่ของเขาใช้คูณคูณสี่คูณหกอะไรประมาณประมาณนี้ไหม ไหนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่ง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  อุ๊ยโอ้โหวิ่งออกมาแล้วตัวหนึ่ง ขอขอขอไม่ได้ อันแน่อันแน่ขอแล้วกันตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็น อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ไม่เอาอีก มานี่มานี่มานี่โห เฮ้ยใครวะเนี่ยโอ้โห แตก แตกเลย โอ้ไม่เป็นไร เพื่อนเราเงินเยอะ ชุบได้ ห้าหมื่นอ่ะดูดิเงินห้าหมื่นนะทุกคน ตายได้เรื่อยๆแต่ถ้าคนเริ่ม น้อยลงนี่คือมันก็จะเริ่มมี cooldown แล้วนะ cooldown ก็จะเยอะขึ้นแล้วนะ จะลงตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะมีคนวิ่งมาเนี่ยปั๊บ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 อุ้ยสองคนสองคนใจเย็นใจเย็นอุ้ยมาดิมาดิ อยากยิงเหรออยากยิงเหรออยากวัดเหรอ อะไรชูปอชูปออืมมานี่มานี่ เอาที่ชุบมานี่ เอ็ม โฟร์ หายไปไหนอะอุ้ยอุ้ยใครมาอีกเนี่ย หัวแตก อันนี้ก็ เอ็ม โฟร์ นี่หว่า ลายไม่สวยเลย กลับไปเอาปืนเราดีกว่า ฟุบฟับฟุบฟับปืนเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เหรอ โอเค อยู่ตรงไหนอีก สองหมื่นห้า พอซื้อเพื่อนอยู่ เดี๋ยวดูก่อนอยู่ตรงนี้ นี่แน่น็อกไป อ่ามีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง จะวิ่งไปไหนครับพ่อหนุ่ม รูปหล่อ หยุดก่อน หยุดบอกให้หยุด ไม่หยุดใช่ไหมหลังหักนะ หมดหรือยัง อุ๊ยอุ๊ยมีคนเดินเหรอ เติมกระสุนให้พร้อมนะ อุ๊ยอุ๊ยทำอะไรทำอะไรอืมอืมมานี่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  มานี่มานี่อือหือ ใครยิง อาร์ พี จี เนี่ยมันหรือเรามันหรือพวกเราเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเอา อาร์ พี จะยิงใส่นี่คือน่าจะเกาะแตกนะ แล้วก็ปืนซ้ำอีกทีหนึ่งน็อกเลย ไปขวามือขวามือ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้สวยสวย โอ้โหกระสุนหมดก่อน มันจะกระโดดลงแล้ว ตามตามตาม อันนี้ต้องตาม โอ้ย วิ่งไปไกลจัง วิ่งไปสักไกลเลย อยู่ใกล้ๆกันหน่อย เกาะฟ้าซะด้วย น็อกน็อกน็อกสวย ตายเลยไหมเนี่ย อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน มีเบ็ดตัวละ เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดดมาแล้วโดดมาแล้ว อุ๊ย ยังไงดู เล่นง่ายไหมทุกคน <laughs> เอ็ม โฟร์ ผมเล่นให้ดูแล้วแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวผมผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับกับ เอ็ม โฟร์ นะผมก็ยังชอบสกา มากกว่านะครับลองมาก็น่าจะเป็น เอ เค นะ เอ็ม โฟร์ กับ เค เอ จี นี่ก็คือ ผมยังไม่ค่อยโอเคกับปืนเท่าไหร่นะครับรอมันบัฟก่อนแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับก็คนดูขอมาเยอะนะให้ ให้เล่น เอ็ม โฟร์ ให้ดูหน่อยนะครับส่วนของแต่งก็ จะแต่งประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เปลี่ยนสโคปเอานะครับผม หรือจะแต่งตามพวกท็อปก็ได้นะครับก็ไปคัดลอกของเขานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอปิดฉากไปยี่สิบสองคิวแล้วกัน อีกตัวหนึ่งน่าจะฆ่าคนอื่นไม่ทันนะ เรียบร้อยฮะชนะละ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ